เปิดกล้องสิ
สบายดีจ้าทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเอื้อ
กับ
บ่าวน้ำ
ที่
อีหยัง
ตอนนี้อยู่ที่ไหน
ตอนนี้ก็อยู่นะ
อยู่นาเฮ็ดหยัง
วันนี้เราสิลงมาเกี่ยวข้าวเนาะ เกี่ยวข้าวย่างน้ำ
เกี่ยวข้าวอย่างน้ำ ที่แรกว่าสิเกี่ยวใส่เรือพี่น้อง แต่น้ำมันลดลงแรง เรือใช้บ่ได้ เพราะว่าตอนนี้น้ำเหลือประมาณครึ่งหน้าแข้งเนาะ
เป้งหัวข้าว
ถึงหัวเข่าก็เรือก็ลงได้
อื้อหือฮือก็ลงเพลงหัวข้าวเพลงละฮือก็ได้แต่คนละไปอยู่แนวเลย
เนาะพี่น้อง ทีแรกว่าสิเกี่ยวใส่เรือ มันเป็นค่อนข้างที่จะยาก นั่นไงนกเป็ดน้ำน่ะเห็นบ่
นี่ไงก็เลยเอากระซามมาเกี่ยว
อะ ครั้งแรกพี่น้องไปเกี่ยวข้าวนำกันใส่ ใส่กระชาม ข้อยก็บ่เคยเห็นคือ
เจ้าละเกี่ยวเสือกระซาม
<laughs> อ้า พู้พ่อลงไปแล้ว นกเป็ดน้ำบินขึ้นเมื่อกี้นี่ ไปไปไป มื้อนี้ถุงมือก็ได้ ได้ ได้มาผิดข้าง <laughs> ตามหลังเธอไป น้ำน่ะคือยังหลายแท้ล่ะ มันละสิถ่ายได้ฮอดไสนี่แดดแท้ๆ แดดร้อนจั่งซี้เนาะพี่น้อง โทรศัพท์ร้อนก็บ่ให้ถ่ายอีก เกี่ยวข้าวสามพ่อลูกพี่น้อง มื้อนี้แม่บ่ได้ลงมา
หนูกินข้าวหนูกินข้าว
พ่อลงไปก่อนแล้ว ที่ ที่ฟ้าวเกี่ยวนี่บ่แม่นหยังเดะหนูกิน ก็เลยฟ้าว ที่แรกก็ว่าอยากรอให้น้ำแห้งไม่ไหวนะฮะ หนูกิน เดี๋ยวจะไม่ได้กินข้าวนะฮะ ไปไป ลงเกี่ยวข้าวนำกันพี่น้อง
เรื่องปากก็มันลง
โอ้ พ่อเกี่ยวแล้วพี่น้อง
อืมหักปลาหนูมันสุก
ได้บ่หลายบ่
บ่หลายปานเลย
นี่พอเราเกี่ยวก็อยู่อยู่ซะ
ก็อยู่กกมันสูงอยู่
บ่ อื้อ คือเอาด้ามน้อยแท้ข้อยน่ะ
มันซ้ำกันนั่นแหล้ว
บ่ซ้ำ เอาตัวนั้นมา น่ะเห็นไหม เออ มันต้องต่อด้ามเนาะ
ต่อตามเอา
เอาลงลงลง เอามากระซาม ผู้แรกกลางๆผู้แรกจึงสิได้ใส่กระซาม คิดว่านะ มาเด้อพี่น้องมาเกี่ยวข้าวนำกัน เกี่ยวข้าวอย่างงาม โอ้ my god เห็นบ่นั่นลูกคู่เนาะ เย็นดี นี่เอามาอย่างอันนี้ อืม วิว
อาดูมันคือเฮา
ว่าว่าเข้าเถอะ นี่ข้อยกอบ่เป็นนี่จั่งได้สุกจั่งได้บ่สุกนี่
กอไปเบิดเลยเนี่ย กอไปเลยนะ
<laughs> จักอันใดสุกจักอันใดบ่สุกเว้ย ปูนแช่น้ำนั่นแบบนี้เอ้า ข้าวมันเกี่ยวมันคือบ่เข้า ข้าวคือบ่เกี่ยว <laughs> มันต้องฝน อ่ามัดกระดับบ่ ไม่เห็นอยู่บ่พี่น้องเอ้ย ไม่เห็นผมบ่ครับ ไว้ในคันบ่ ไว้ในคันดีกว่า
ไว้ในข้างมันไม่แห้ง
เหรอ ถ้ามันตกล่ะ
มันสูง มันสูง
ถ้ามันตกน้ำล่ะ เนี่ยไฟมันก็จะตกแล้วนี่ อุกอ่างเข่าก่อนนะ ตัวตัวได้สุกตัวได้บ่สุกบ่
เอ้ากระเบื้องเอาตัว
สุกเบิดแล้วล่ะ สุกเบิดแล้ว สุกเบิดแล้วนะ ข้าวนี่ นี่ เว้อ เด้อพี่น้องผู้ใดก็ได้มาเกี่ยวข้าวซอยนี่เด้อครับเกี่ยวข้าวยางน้ำ
ระวังแต่บักแอวอ่อน
มีปลิงด้วยนะ จะบอกให้มีปลิงด้วย ที่แรกว่าสิเกี่ยวใส่กระซาม เอามันก็พอได้ว่างอยู่ได้แหละเนาะต่อเฟืองนี่ก็ได้ เลยว่าอย่าซะ ถือกะละมังมาฟรีนะฮะ ฮอดเกี่ยวอยู่บ้านเขาเด้ มันเข้ากว่านู้น อื้อหือ
บ่หนักเนาะ
บ่าววัดวัด ลมวอยๆเลยเด้อ พัดไปตองวีวีละ เช็ดเช็ดเช็ด วนกับมือ ขากล้องก็ได้
เฮ้ย ค่อยว่าอัน ลมมาแห้งๆกองเพิ่นละตกลงน้ำเทิงเด้อ
เอาใหม่ก่อน มันไม่ชัวร์ เด้อมาเด้อมาเด้อเกี่ยวเขามัดกระดับ เกี่ยวเธอเนี่ยมันไม่ได้เรื่องเลย มันเป็นแป๊ก
จะไปซื้อเกียวเวียดนั่นแห้งกว่านี้เลย
สุกแล้ว
สุกอย่างเดียว
สุกแล้ว จังใช้สุกจะได้เลยสุกเว้ย จ้างขนมเกี่ยว ตายเด้อ นี่คือข้าวหวาน แม่น
ลูกมัน
แม่นบ่
ลูกมันบ่ได้แม่นดำ
ลูกเขา
อืม
เขาที่ดูดไปแล้วแล้วมันมันหล่นลงไปแล้วมันเกิดขึ้นมาม่าน เกิดขึ้นมาเองเหรอวะ
อืม เกิดขึ้นเอง
บ่ อยู่ใช่ไหม
บ่ได้เจอผู้อีก
ธรรมชาติ ธรรมชาติลงโทษ ลงโทษแล้วนี่สุกบ้างบ่สุกบ้าง แล้วเดี๋ยว เฮ็ดตาบ่เห็นบ้าง สุกบ้างบ่สุกบ้างก็ เคาะย่ำไปโลด
ว่าแต่มันไม่สุก ว่าแต่มันสุกอย่างเดียว
ว่าแต่สุกแล้วสุกแล้ว สุกอยู่หัวก็จะ ถ้าเบิ่งเด้อบัดมัน บัดมามัดก็สิยากถ้าเบิ่งเด้อ
เอาเก็บเพิ่นพันนาเฮ้ย
ข้อยคือบ่เก็บขึ้นโลดซะ
อืม คือขนาดน้ำแห้ง
บ่ ไปเด้อพี่น้องเอ้ยเกี่ยวข้าวเป่าน้ำเด้อมื้อนี้เด้อ ได้ยินอยู่บ่ล่ะ เกี่ยวข้าวจุ่มน้ำ เกี่ยวข้าวสามพ่อลูก แม่บ่ได้ลงมาปวดเข่า เดี๋ยวสิลงมาฮอดอีก
เดี๋ยวกินข้าวใหม่ก็เลยเกี่ยวไว้
ใช่เหรอ ที่ถ้าข้าวเธอมันก่อยเหรอ เพราะว่าถ้าข้าวเธอมันก่อยนะนี่ นี่ ย่างมาทางนี้มันก็รู้สึกว่ามัน มันลงแล้ว ลงแล้วก็เกี่ยวเอา ก็เกี่ยวอย่างเดียวเลย ไม่รู้ว่าตรงไหนสุกไม่สุกบ้าง
คือว่า
คือว่าสุกอยู่
เดี๋ยวตัวมันลมนะ
ใช่
เออ
ไวเนาะเนี่ย โอ้โหกวากว่ะ เกี่ยวไวขนาดเลย แป๊บเดียวเลย ก็ปักลายแล้ว โยใส่ว่าสิเกี่ยวกับเกี่ยวสุก เด้อพี่เคียว เกี่ยวข้าวยากน้ำ
บ่แล้วอะ
เกี่ยวข้าวม่วนเด้ บ่ได้ตัวได้นี่น่ะ เจ้าเคยเกี่ยวอยู่บ่ บ่ได้เอิ้นเจสีมาเกี่ยวนำเนาะ เป็นเปียโพเปียโพอยู่นี่ ย่านปิง
ปีนี้ก็ปียังบ่มี
แม่น
ชัวร์ว่าบ่มีนะ
ก็บ่มี
ก็มีเห็นมัน
ก็บ่เห็นก็ก็บ่เห็น ก็บ่ได้ว่าหยังบ่เห็นก็บ่ได้อยากเห็นเด้อ ก็ถามหาปลิง
มันเห็นก็จังว่าบ่เห็น
บ่เห็น ก็บ่มีสิเด้อ เกี่ยวแล้วก็มันสิเข้าไปแก่น้ำ ไปไวขนาดแวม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 
ตังมันบ่มีคน
โย่ก็สิเที่ยวแต่ จับกล้องอยู่หั่นก็บ่ได้เกี่ยวข้าวจักเทื่อแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ลงเห็นบ่
ลงได้หาตังค์เจ้า
มันบ่มีบ่บ่อน เบิ่งน้ำเพียงหัวเข่า เอาอวยไปทางพุ่นจ้ะเกี่ยวน้ำเกี่ยว บึดจำบึดบึดบึดจำบึด
ถ้าเกี่ยวตอนสีคำๆพวกมันจะไม่ใช่ ถ้าถ่ายตอนคำๆตะเวนไม่ตก
ตอนนี้วิจะตกผู้
อืม
อันนี้ก็แดดดี อันนี้มันเป็นเขา เรือจาก เขาล่วงจากรถดูด แล้วมันเกิดขึ้นมาเองนะฮะทุกคน
ฉันเสียรถไถเอ็ดไม่เบิ่งของเขาเขาไม่ได้
นี่
ก็เลยปาเอาลูกมัน
อันนี้บอ
อืม
ดำบอหรืออะไรว่านบอ
รถเหยียบรถปั้นแล้วก็มอดว่านก็ไม่ได้
เออ เหรอ
มีแต่เอาผู้ปลาเอาลูกมันเลย
กล้องก็ได้
คำเขาอัน
ไป
เฮ็ดผัดโป๊ะผู้ดีโป๊ะนั้นผลมาหลายๆน้ำน้ำนำมา เองนำไม่ตก
ป้าก็ใส่เสื้ออันนี้เกี่ยวเขาสมาหอนหลังกว่าบาด สีทนได้นะฮะ แต่เอื้อทนไม่ได้ ฮ้อนหลังแหง ไม่ได้แล้วพรุ่งนี้ต้องเสื้อดำละ เสื้อตัวนี้ไม่ได้เรื่องเลย มันแหม เสื้ออันนี้ คือว่าชุกแล้ว
เด้ก็ทั้งหลังมันสูงเกิน
ไม่ใช่
นี่ เรื่องๆผ่านตาแล้วไม่เอาโลด
เรื่องเดียวผ่านตาเอาลูก นี่ก็เหลืองสะนี่ก็เหลือง ว่าได้สะ เดี๋ยวนำเปลี่ยนนะ เกี่ยวหญ้าแต่ขากล่องเลย แล้วแดดคักแล้ว อยู่พี่กันเขาเขาเจ้ารับจ้างนะวันเท่าใดนะ
อือหือ
ฮะ
นี่จ๊ะ
เอ้าบ่เคยจ้างเขาเกี่ยวข้าวบ่
บ่
ไม่เคย หรือแนวใด นี่จะเอารถดูดเอาบ่
แต่รถดูดอย่างเดียว
น้ำนั่นนี่เขาเขาเจ้าสิลงมาบ่
น้ำมันนี่ก็ลงแล้ว ต้นเขาลงมาเขาก็เบิ่งแน่แหละเนาะ
ว่า
ว่ามันละคุ้มหรือบ่คุ้ม
มันบ่คุ้มแล้ว
เขาคงโดงคงเยงบ่ได้มีคุ้ม
เจ้าก็บ่คุ้ม ข้าวนั่นนี่ก็จะให้เขามาดูดให้ก็บ่มา จ้างคนแก่ น้ำบอกว่าเกี่ยวเอานี่แหละ
จ้างโคตรเกี่ยวกับยันเขาไว้ไม่ดีก็ตกน้ำ
ฮะ
ไว้ไม่ดีมันก็ตกน้ำ
เอามันก็ต้องมีตกบ้างแหละเนาะ หญ้าไร่เดียวนะเกี่ยวอยู่ ถ้าเกี่ยวสองคนนะ ไห้ หญ้าไร่บักโล่งๆนี่
ปลาคันดาปลาที่แต่ตัวเนี้ยค่าเกิดเว้ย ไม่เธอเดียวนะ
มันก็เป็นตกของเขา อืมก่อนนี้งามเนาะ ยังได้นั่นนี่หกเกาะนี่ เกี่ยวข้าวมัดกระดับ เกี่ยวเป็นกำเป็นกำแล้วก็มัดมัด
นี่มาบ่อยว่าง ว่างก็ไม่ได้ว่างจูถิ่น ว่างกลางมันคือปัญญามันคือ
พอแล้วเกี่ยวเป็นวะ เกี่ยวกับล้างก็คือแดงหุ่งอยู่วะ <laughs> เออ น่าจะว่าแดงอยู่ ก็บ่แดงเนาะ
อย่ามัน มือหนึ่งสองมือก็มาเกี่ยวอีก
โอ้ โอ้โอ้แต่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  สิพากล้องล้ม เอาเด้อพี่น้องเด้อ เมาเกี่ยวข้าวเด้อบัดนี้เด้อ สิบ่แล้วเด้ สิบ่แล้วไฮ่เลย แม่นบ่ล่ะ
จะไปคือทำมาแล้ว
โอเคเนาะพี่น้อง คลิปนี้บ่เอื้อบ่าวน้ำขอกล่าวคำว่าสบายดีก่อนละกันพี่น้อง เกี่ยวข้าวนำกันเบิดสุผู้สุคนมื้อนี้ สามพ่อลูก ไปแล้วบ่าวน้ำ บ๊ายบาย บ่มีฮอดเสียง โทรศัพท์ก็ฮ้อนตอนนี้